มสำหรับเดือนนี้เท่านั้น ซื้อชุดคู่ World Plant ไคโตซาน 12 ชุด แถมฟรีอีก 12 ชุด รับสิทธิพิเศษมากมาย สมาชิกฟรีตลอดชีพ ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกลดสูงสุด 30-60% จากราคาขายปลีก โปรโมชั่นพิเศษ สิทธิ์ซื้อโปรโมชั่น 1 แถม 1 และโปรโมชั่นวันสำคัญต่างๆ ท่องเที่ยวต่างประเทศ สะสมคะแนนโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศปีละ 2 ครั้ง ปันผลค่าคอมมิชชั่น รับปันผลค่าคอมมิชชั่นจากยอดซื้อ คอร์สเรียนต่อยอดธุรกิจ เรียนรู้คอร์สเรียนต่อยอดธุรกิจทั้งออฟไลน์และออนไลน์ คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ลูกค้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ พร้อมลงพื้นที่แนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างมีประสิทธิภาพ ด่วน โปรโมชั่นนี้เหลือเพียง 5 สิทธิ์สุดท้ายเท่านั้น